สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆมาฟังประวัติมวยไทยนะครับ ที่แอดมินได้ทำงานวิจัยไว้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อการศึกษาเพื่อเป็นประโยชน์แก่อนุชนรุ่นหลัง หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ วิธีการประลองกำลังของสัตว์โลกอย่างมนุษย์ เช่นการชกต่อยมีกระจัดกระจายอยู่ไปในทั่วทุกมุมโลก แต่มวยไทยจะมีคุณลักษณะที่แปลกกว่ามวยทั่วโลกคือ มีศักยภาพในการโจมตีที่ค่อนข้างรุนแรงอาจถึงขั้นเสียชีวิต มีการฝึกทักษะทางร่างกายและกายภาพของมนุษย์ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งกว่ามวยชนิดอื่นๆ กล่าวได้ว่ามีเพียงทักษะการต่อสู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเท่านั้นที่มีศักยภาพร่างกายที่แข็งแกร่งและทนทาน มากกว่าศิลปะการต่อสู้ชนิดอื่นๆ ที่เคยมีมาบนโลกใบนี้ จากองค์ประกอบทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ศึกษา โดยสังเขปว่ามวยไทยมีกำเนิดมาเกือบ แปดร้อย ปีที่ผ่านมา ทำให้วิเคราะห์ได้ดังนี้ มวยไทยเริ่มเด่นชัดในยุคของพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งในยุคสมัยนั้นกรุงศรีอยุธยา หรือที่ในคนปัจจุบันรู้จักกันในชื่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คิดการใหญ่จะหักชิงเมืองเป็นประเทศเอกราชจากมอญรามัญกรุงหงสาวดี พระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจึงได้จัดเตรียมไพร่พลเพื่อทำการศึก แต่เนื่องจากทหารมีจำนวนไม่มาก งบในคลังมีจำกัด และยังไม่เป็นที่ยอมรับของหัวเมืองน้อยใหญ่ต่างๆ พระองค์จึงจำเป็นต้องวางแผนรัดกุมให้มาก ในบันทึกมอญรามัญและอยุธยาเห็นพ้องต้องกันว่าพระองค์ดำหรือพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีความเชี่ยวชาญในการยุทธ มีความชำนาญในการใช้ศาสตราวุธ เก่งในยุทธวิธีการศึกสงครามทั้งศาสตร์และศิลป์ และยังทรงชำนาญหลักวิชาการการต่อสู้และป้องกันตัวในทุกแขนง หาผู้ใดในแผ่นดินเสมอเหมือนมิได้ แอดมินวิเคราะห์ว่าคำว่าชำนาญการต่อสู้และป้องกันตัว นี่น่าจะหมายถึงคำว่ามวย แล้วพระองค์ทรงได้รับการประสานวิชามาจากครูบาอาจารย์ท่านใด และคำตอบก็อยู่ในตำรามวยทุกแขนงของในประเทศไทยนั่นเองก็คือคำว่าการไหว้ครู แล้วใครคือครู ครูคนไหนประสานวิชาให้สมเด็จพระนเรศวรมหาราช จากประวัติครูของพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีเพียงรูปเดียว คือพระมหาเถรคันชอง พระรูปนี้เก่งทั้งศาสตร์และศิลป์ช่ำชองในตำราพิชัยสงคราม ท่านได้วางรากฐานให้พระองค์ดำเพื่อการภายหน้า แผ่นดินเสียมหรือแผ่นดินไทยจะเป็นอิสรภาพจากกรุงหงสาวดี เนื่องจากพระท่านเป็นพระไม่อยากยุ่งการศึกให้เกิดข้อครหาในสำนักสงฆ์ จึงได้ฝากความหวังไว้ที่ผู้มีบุญญาธิการคือพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ท่านได้ดูไว้แล้วตั้งแต่ต้นว่าจะตั้งตนเป็นใหญ่ในภายภาคหน้าได้และนี่คือที่มาของคำว่าไหว้ครูไม่ใช่เต้นแล้งเต้นกาแบบโบกตอเพราะไม่มีครูเลยรำบ้าๆบอๆทำเป็นทะลึ่งไปนะครับถ้าคุณไม่มีครูนะครับเวลาเกิดเหตุเกิดอะไรนะครับจะไม่มีผู้ใหญ่มารองรับนะครับอย่างการหัวฟาดพื้นหรืออะไรนี่คุณเป็นบ้าหรืออาจเสียชีวิตได้เลยนะครับมวยไทยเนี่ยไม่ธรรมดานะครับสรุปคือมวยคือตำราของพระสงฆ์ผู้ซึ่งเข้าถึงหลักธรรมและธรรมชาติของการเกิดแก่เจ็บตายของมนุษย์จึงทราบถึงศักยภาพทั้งหมดที่มีของมนุษย์จึงได้ร้อยเรียงเป็นศาสตร์วิชาการต่อสู้และป้องกันตัวดังนี้ หนึ่ง ฝึกความว่องไว สอง ฝึกความแข็งแกร่ง สาม ฝึกความอดทน สี่ ฝึกการโจมตีและ ห้า ฝึกการป้องกันตัวตำรานี้จึงไม่ได้มาจากบุคคลทั่วไปอย่างแน่นอนเพราะบุคคลทั่วไปจะเข้าไม่ถึงหลักธรรมชาติคนพวกนี้กิเลสหนาต้องมาจากพระเท่านั้นและเมื่อมารวมกับคำไหว้ครูก็คือครูบาอาจารย์นั่นเองก็จะลงตัวพอดีกับคำว่าเรียนมวยไทยต้องไหว้ครูหากย้อนไปในอดีตคำว่าไหว้ครูหรือไหว้อาจารย์นั้นไม่เคยมีมาก่อนส่วนใหญ่ก็จะไหว้พระนี่คือสาเหตุว่าพิธีการไหว้ครูของมวยไทยนั้นจึงไม่เหมือนพิธีอื่นเพื่อระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ที่ประสานวิชาสรุปถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนจะตรงลงตัวพอดีเป๊ะตามที่แอดมินวิเคราะห์ไว้แล้วเหตุใดถึงได้กระจายไปทั่วทั้งภูมิภาคสาเหตุก็มาจากที่กล่าวมาข้างต้นเนื่องจากอยุธยามีทหารน้อยงบประมาณจำกัดประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านอาวุธมีจำนวนจำกัดหาได้เท่าที่มีพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจึงรวบรวมนายบ้านให้เข้ามาฝึกมวยที่เมืองพระพิษณุโลกและได้ทรงรับสั่งนายบ้านที่ฝึกจนเชี่ยวชาญและชำนาญให้กลับไปสอนลูกบ้านทั้งชายและหญิงจึงมีกำลังพลเป็นจำนวนมากให้พระองค์ได้ใช้สอยในการศึกส่วนนายบ้านคนไหนไม่มาฝึกมวยต้องโทษประหารอันนี้แอดมินวิเคราะห์เองนะครับเนื่องจากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในตำราพิชัยสงครามนั้นจะมีความเข้มงวดในเรื่องระเบียบวินัยเป็นหลักเพื่อเป็นอาญาสิทธิ์ให้ผู้ใต้ปกครองยำเกรงแล้วสาเหตุใดทำไมถึงไม่มีบันทึกแอดมินวิเคราะห์ว่าเนื่องจากการศึกสงครามนั้นเป็นความลับจึงไม่มีการบันทึกไว้เพราะหากมีข่าวแพร่กระจายออกไปอาจทำให้ศัตรูแตกตื่นและมีการบุกรุกโจมตีในทันทีที่เราไม่ทันตั้งตัวหลังจากการศึกอยุธยาก็สามารถดำรงอิสรภาพไว้ได้ยาวนานถึงสี่ร้อยปี หลังจากนั้นมวยไทยก็ได้เป็นที่ประจักษ์ในราชวงศ์พม่าเมื่อพระเจ้าชเบงตะเวตี้ทรงได้เข้ายึดพระนครศรีอยุธยาเอาไว้วันหลังแอดมินจะเล่าถึงการเสียเมืองอยุธยาให้กับพม่าฟังนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการสูญเสียนะครับเป็นการทะเลาะกันภายในจนทำให้กรุงศรีอยุธยาต้องแตกนี่คือความไม่สามัคคีกันนะครับของคนในชาตินะครับเราโชคดีมากนะครับที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่สามารถกู้ชาติคืนได้อย่างรวดเร็วนะครับประวัติอ้างอิงนะครับเช่นการรั้งทัพของพม่าที่หมู่บ้านบางระจันนะครับส่วนใหญ่ก็ใช้วิชามวยไทยนี่แหละครับในการต่อสู้สรุปได้ว่านะครับไทยเคยใช้ยุทธวิธีกองโจรนะครับในการต่อสู้กับพม่ามาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับโดยใช้ประชาชนชาวบ้านนะครับเป็นคนตัดเสบียงนะครับด้วยวิชามวยไทยนี่แหละครับแล้วก็อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่สามารถป้องกันตัวได้นะครับจึงไม่น่าแปลกใจนะครับที่คนไทยทุกคนเลยนะครับจะเด็กหญิงเด็กชายที่เกิดมานะครับเหมือนมีทักษะนะครับเป็น ดี เอ็น เอ เลยนะครับทักษะการป้องกันตัวแล้วก็วิชามวยไทยอยู่ในตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะครับแต่ถ้าเอาออกมาใช้เนี่ยคือมีศักยภาพแบบเป็น ดี เอ็น เอ เลยครับทักษะพวกนี้ไม่มีในประเทศเพื่อนบ้านเลยนะครับจากที่แอดมินสังเกตนะครับจะมีแต่เฉพาะคนไทยครับฝรั่งยังตกใจเลยครับไปต่อยที่ไหนก็ไม่มีใครครับสู้ใครได้หมดครับมาเมืองไทยนี่ถึงกับเข่าอ่อนเลยครับแอดมินก็ขอขอบพระคุณนะครับในหลวงทุกพระองค์นะครับตั้งแต่อดีตสร้างเมืองมาจนถึงปัจจุบันนะครับที่ทนุถนอมนะครับประชาชนดูแลบำรุงสุขนะครับแล้วก็เป็นมิ่งขวัญกำลังใจของคนไทยทุกคนนะครับอยากให้คนไทยนะสามัคคีกันนะครับรู้รักนะครับอย่าให้ใครนะครับเอาคำว่าประชาธิปไตยนะครับมาแบ่งแตกแยกหรือจะมาทำลายอะไรนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าพวกนายทุนเนี่ยเขาไม่ได้สนใจประเทศเราหรอกครับเสียงพวกคุณน่ะไม่ดังหรอกครับเบาที่สุดแล้วครับถ้ามีอีกสักเสียงหนึ่งที่จะคอยคานอำนาจของพวกกลุ่มนายทุนนะครับเป็นไม้ค้ำไว้นะครับก็มีเสียงเดียวนี่แหละครับที่พอจะคานอำนาจได้ที่แอดมินกำลังกล่าวถึงอยู่นะครับส่วนถ้าใครไม่เชื่อนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับเวียดนามกัมพูชาลาวนะครับทุกวันนี้เขาเป็นยังไงครับ อย่างที่เราเห็นคอมเมนต์นะครับถ้าพูดตรงๆตามภาษาแอดก็คือโง่ดากดานไม่มีวันฉลาดเลยนะครับไม่รู้ว่าชาติไหนนะครับจะลืมตาอ้าปากได้ก็ยังอพยพเข้ามาเป็นภาระของประเทศไทยยันทุกวันนี้นะครับตั้งแต่อดีตทุกวันนี้ก็มาเหมือนเดิมครับเคยมายังไงก็มาอย่างนั้นครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ